แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลย ทีมอะค่ะจะต้องมีคุณธรรม
ครับผม
มีความซื่อตรงกับ ลูกค้าสมาชิกที่เอาสินค้าไปให้เขากิน
ครับผม
แล้วบริษัทก็ต้อง มีหลักคุณธรรม ไม่ลด ingredient แล้วก็มีแผนที่ชัดเจน
อื มอืม
ตามระบบต้องใช้ระบบให้ทุกคนทำงานตามระบบ
ครับผม
ค่ะ
โอ้โหทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานลุงบอกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจเครือข่ายหลายๆคนบอกว่ามันก็เป็นประตูบ้านไม่เอาเลยอยากให้บอกถึงเรื่องราวของความรู้สึกของคนทั่วไปว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่าย
ใช่ เขากลัวการที่จะมามาหาแล้วก็มาสปอนเซอร์โดยการยัดเยียดมากกว่า
อ๋อ
แต่แต่แต่ก็เลยกลายเป็นว่า
โดยใช้แผนนำมากกว่า
ครับพอพอมาเป็นสินค้าของของเรานะครับตัวราสเบอร์รี่เนี่ย
ครับ
เราเราเริ่มต้นจากศรัทธาของตัวสินค้า เพราะว่า
อืม
ตอนที่ว่าเรารู้จักก็คือเขามาเอาให้เรา
ครับ
ให้มีการให้
อืม
ฟรีให้ลอง test ดู
ให้ฟรี
เอ๊ะ การเริ่มเริ่มต้นธุรกิจแบบนี้พอเรารู้ว่ามันเอ๊ะสินค้ามันเป็นทำไมมันเป็นแบบนี้แบบนี้
ครับผม
เราก็ได้กลับไป กลับไปเอ๊ะถ้ามันดีเพราะว่ามันเริ่มต้นจากการให้ครับผม
ครับ อืม
มันจากการแบ่งปัน เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องไปยัดเยียดให้ลูกค้า
อืม ครับผม
เราให้เขาครับแล้ว
แสดงว่าแสดงว่าทุกอย่างมันกำลังแบบว่าผนวกกันเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของชีวิตของท่านประธานทั้งสองท่านรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการอยากจะได้ให้เป็นผู้ให้สิ่งดีๆกับทุกๆคนที่ที่เขาเรียกว่าจะก้าวเข้ามาสู่บริษัทของเราไม่ใช่แค่เพียงว่าจะไปหวังกอบโกยกับสิ่งที่เขาเรียกว่าเงินทองแค่นั้นอย่างเดียวแต่ที่สำคัญเขาบอกว่าการที่เราจะตั้งบริษัทเครือข่ายขึ้นมามันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างต้องมีทั้งโรงงานของตัวเองผลิตภัณฑ์ของตัวเองทีมของตัวเองตรงนี้นะฮะเราเราเรามองในเรื่องของจุดประสงค์เริ่มต้นยังไงตอนแรกที่จะทำบริษัทขึ้นมาให้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็จริงๆก็ มีโอกาสได้ไปต่างประเทศเพราะเป็นคนทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหา
ครับ
มี partner ที่เป็นดีลต่างประเทศมาอยู่แล้ว
ครับ
อย่าง
ครับ
partner ที่โรงแรมเอเจนซี่อะไรพวกเนี้ยเขาก็ติดต่อเราก็เลยให้สินค้าเขาไปว่าเรามาทำตัวนี้